แล้วก็จะมีการ แข่งขัน ธันวาคม
หัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการจัด
การจัดการแข่งขัน และทัวร์ twenty-four Samila Open ณ บัดนี้ครับสวัสดีครับ
Animation competition T V three, two, one.
สวัสดีจู
ที่อาจารย์นั่นน่ะ
ยูโรเพเจวอร์บอร์ดเฟเดเรชั่น แควนสปอร์ต โอ้โหเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลยจากการ
เอาละสิบเก้าต่อ ไม่ใช่ครับ เรียบร้อยครับ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบในเซตที่สองไทยเอาชนะคีร์กิสถานไป
อยากเชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยวต่างชาติหรือว่าคนไทยก็ได้ครับ มาท่องเที่ยว ที่สงขลาครับ แล้วก็วันช่วงนี้มีกีฬาให้ชมด้วยครับ กีฬาที่แข่งระดับนานาชาติสนุกสนาน และเล่นน้ำด้วยครับผม
ก็วันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์นะครับ เราก็เลย ให้นักกีฬาและก็ผู้ที่มาร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดสมิหลาเอเชียนทัวร์ได้มาร่วมประเพณีที่งดงามกันของพวกเรานะครับ ก็มีรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ของสมาคมผู้หลักผู้ใหญ่ของสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชีย แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ของทางจังหวัดสงขลาครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ให้นักกีฬาผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้รวมทั้งเจ้าหน้าที่ครับได้สนุกสนานกัน วันนี้ก็สนุกกันอย่างเต็มที่ครับ ทุกคนมีความสุขครับนะฮะก็หวังว่าเอ่อก็จะเป็นเสน่ห์นะครับเสน่ห์สำหรับ ที่จะดึงดูดทำให้นักกีฬามาร่วมการแข่งขันกันมากมากขึ้นในปีต่อๆไป ซึ่งปีนี้นะปีนี้ก็ถือว่านักกีฬามาร่วมการแข่งขันมากที่สุดเลยครับตั้งแต่จัดมา ยี่สิบสี่ ปีครับ